สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Bleach Brave Souls วันนี้เราก็จะมาเปิดตู้กันเนาะก็เป็นตู้สิ้นเดือน ก็คือตู้นิยายเนาะฮิซึกายะโคมุระแล้วก็โทเซนเนาะ3ตัวละครนี้เลย โดยเราจะเปิด step ที่เป็น1ใบครั้งหนึ่งเนาะครั้งฟรีไปก่อน ก็ข้ามไปเลยนะเพราะไม่น่าได้อะไร โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยเนาะ step ฟรีปะไม่รู้ดวงจะมีหรือเปล่าเนาะก็ทั้ง3ตัวละครเนี่ยก็น่าได้หมดเนาะลุงด้วย
俺はお前を殺しに来たんじゃねえ。
ฮิซากิ
止めに来たんだ。
ฮิซากิมีอีกตัวไหมอ่ะก็ยังถือว่าโอเคนะไม่ได้หลุด rate ด้วยแต่
俺はお前を殺しに来たんじゃねえ。
ทำไมต้องมา
止めに来たんだ。
โหโหมีอีกตัวจริงแต่แบบฮิซากิจ้าโอเค step ฟรีเนาะเราได้ฮิซากิมา2ตัวเลยฮิซากิเราน่าจะเลเวลเต็มแล้ว 5/5 ไปแล้วโอเคเราจะไปกันต่อ step ที่2เลยปะขอหน้าตู้หน่อยนะอย่าโหดร้ายกันเลย step 2เงียบเพชรนี่เก็บมาเพื่อการนี้นะบอกเลยไปต่อ step ที่3ดูซิว่าจนถึงสลับการันตีเราจะมีหน้าตู้สักตัวไหมเนี่ย เดี๋ยวอย่าออก step แรกอย่างเดียวดีขอหน่อยขอหน่อยมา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 
運命とはまるでチョコラテに混ぜられたリーカのように
โอ้ ไม่ใช่ ดอนโดนี่ใช่ปะจำได้อะ
人生を味わい深く変えるものだ。
โอ้มันก็ไม่หลุด rate หรอกแต่แบบหน้าตู้อยู่ไหนอะฮิซากิฮิซากิใบที่3แล้วพี่ออก2ตัวนะแต่แบบหลังตู้อะไม่มีหน้าตู้สักตัวเลยอะเดี๋ยวนะมันการันตี step ที่6เนาะโอเค step ที่5ขอหน่อยเถอะนะนะนะหน้าตู้อะ
今はただ復讐のためだけに戦える。
โทเซนปะโอเคโทเซนมาแล้ว
あまり強い。
โทเซนนี้ก็อยากได้อยู่นะเพราะว่ามันเป็นตัวฟาร์มทั้งดอก
僕は最後。
น้ำหอมทั้งอะไรเงี้ยทั้งหยดน้ำน้ำหอมนี่เราอยากได้ มีตัวไหม โอเค เราได้โทเซนมาเนาะ ก็โอเคอยู่ คิดว่าจะไม่มีตัวหน้าตู้ออกสักตัวแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดู step การันตีกันดีกว่า ไป step การันตี อยากได้ทั้ง3ตัวนั่นแหละเนาะ จริง
捨てたものまでまたつけてくれちゃって。本当にムカつくわね、
จิรุจิปะหรือรุดเลตอ่ะ
あの変態科学者。
จิรุจิ ก็ยังไม่มีเนาะ แต่ก็ ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นไง
間違っても元セスタなんて呼ばないでよね。
โอ้โห ลูปี หน้าตู้ไม่มีหน่อยเหรอ มีสักตัวไหม เรทตั้งกี่เปอร์เซ็นต์นะ 7 ก็เรายังไม่มีนะ โอเคอยู่ ก็เอาไปทำเพชรได้ อ่ะ ต่อไปเป็น step ที่7แล้วเนาะ ก็ rate จะอยู่ที่ 8% แล้วเนาะ เดี๋ยวมาดูกัน เราจะไปกันต่อใน step ที่7เลย
隠密機動だぜ。
เงียบกริบ เราจะกดไปสัก10ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวคิดต่อว่าเอาไงต่อ มาเถอะ ขอเถอะอยากได้ฮิซึกายะ
皆さんを今すぐ皆殺しにせよとのお達しですから。はい。
โอ้ย คนนี้ มีอีกไหมอะ โคมามุระก็ไม่มา ฮิซึกายะก็ไม่มา step ที่8ผ่านไป ไป 9ต่อ โห ทำไมเงียบเงี้ย กด10 step เราจะไม่ได้หน้าตู้เพิ่มเลยเหรอเนี่ย ได้แค่โทเซนตัวเดียวเลยนะ ตัวเดียวเลยอะ นี่ step ที่เท่าไหร่ละ 10แล้วปะ นับถูกไปเนี่ย
今はただ復讐のためだけに戦える。
โอ้ ขอตู้อื่นบ้าง มีไหมอะ เรทตั้ง8เลยนะ ได้โทเซนมาอีก1ตัว เดี๋ยวเราพักแป๊บนึงนะ เมื่อกี้เราได้มาหลายตัวมากเลย เราได้มาทั้งหมดมีโทเซน2ใบ จิรุจิ1ดอนโดนี่4ตัวแล้วก็นี่นะ4 5 4 9ใบเนาะ10 step เนาะถ้าจำไม่ผิดเนาะถ้าจำไม่ผิดนะ10 step ออกมาทั้งหมด9ใบก็ rate อะดูดีอยู่นะแต่ออกละตัวแบบ แต่ยังดีเนาะที่เราไม่หลุด rate เดี๋ยวขอทำฮิซากิแบบฆ่าเวลานะ ฮิซากิ level max เรียบร้อยแล้ว งงมากออกฮิซากิ3ใบจ้า แถมสุ่มได้อีกตั้งครั้งนึงด้วย สุดยอด โอ้โห เป๊ะมาก ดีมาก โอเค เดี๋ยวทำเวลโมงได้แล้วฮิซากิ เมื่อกี้เรานับเลขถูกไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ขอดูแป๊บ ตอนนี้เนาะ ที่เรากดออกมา ก็คือโทเซน จิรุจิ ดอนโดนี่ ฮิโกเนะ ฮิซากิ ลูปี ตัวที่ยังไม่โผล่เลยก็คือ 6 ตัวเนาะ ครึ่งครึ่ง เมื่อกี้เราใช้ไปกี่ step กันแน่นะ เรานับ เราเสียไปทั้งหมด <coughs> อันนี้ step ที่1เดี๋ยวนะ 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็10โอเค 10 แล้วเนาะ เราจะไปต่อกันอีกสัก5แล้วกัน ไป ครั้งที่11นี่ rate 8% จริงปะ นี่คือ rate 8% ใช่ปะ ทำไมโหดเงี้ย โอ้โห ครั้งที่13โอ้โห เฮ้ย13เดี๋ยว3 step ผ่านมาไม่มีอะไรเลย โอ้โห หยุดเลยไหมเนี่ย14โอ้โห โอ้ย ไม่กล้ากดต่อเลยเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวก่อนกด ขอลองเล่นหน่อย ไม่ไหวแล้ว 4 step รวดทอง โหดจริงๆ
容赦はしない。
ขอลองเล่นก่อนแล้วกันทั้งนั้น
逃がさない。
ถ้า1ไกลมาก ถ้า2ก็ค่อนข้างใกล้
逃がさない。
อุ้ย เดี๋ยวลองทำไม่ได้
覚悟はできたか。染め上げろ。綾蘭氷蓮華。逃がさない。どけ。切り裂け。逃がさない。
ก็คือแรงแหละฮิซึกายะ นี่อยากได้ส่วนตัวเนาะ เดี๋ยวลองโทเซนบ้าง โทเซนเนี่ยมีประโยชน์เนาะ เอาไว้ฟาร์มเลย
よく見える。響け。
แต่ท่าหนึ่งเขารู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ
逃がす。
แต่ท่าสองเนี่ยก็ค่อนข้างเอามาเสริมท่าหนึ่งได้ดีเลยแหละ แต่ท่าหนึ่งมันเหมือนดันๆไปสั้นๆเนาะ
響け。
มันไม่ค่อยไกลเท่าไหร่
もう安寧のうちに生きる必要はない。私はただ復讐のためだけにこの力を使う。逃がす。もう響け。
ทำไม่ได้ เดี๋ยวท่าหนึ่งมันดูแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะสำหรับโทเซน เอาเถอะ ก็มีท่าสองมาทดแทนท่าหนึ่งได้ดีเนาะถือว่าใช้ได้ โอมาระ โอมาระก็น่าได้เนาะสำหรับ PVP เพราะ PVP เนี่ยถ้าเราเล่นแล้วเรารู้สึกว่ามันเล่นค่อนข้างลำบาก
わしが止める。
โคมามุระตัวนี้น่าจะช่วยได้
逃がしはせん。受けてみろ。切る。わしは見誤ったりせんぞ。この刀を振るう理由を。
ข้อโคโมเลตัวนี้จริงๆก็เท่ด้วยเนาะ step ที่15ปะ ขอหน่อยเถอะตัวหน้าตู้อ่ะ ขออีกสักตัวนึงไม่ได้หรอโอ้โห โอเคเดี๋ยว พักก่อนเดี๋ยวมา โอเค เราจะมากด step เท่าไหร่ละ16แล้วนะ ขอเห็นผีเสื้อมากกว่า1ตัวได้ไหม ให้เห็นจริงแต่ไม่ปฏิเสธ โอ้ เดี๋ยวเรา อีกอันอีกสัก step ดูก่อน17โอ้โห7 step ไม่ออกอะไรเลย โอเคเราจะมาเปิดกันต่อนะ step ที่18ป่ะ rate 8% มีจริงไม่ถามหน่อย กดออกแต่
エッサークタ、正解だ。
skip เราจะกดไปถึง20เลยแต่จะไหวไหมเนี่ย ไป step ที่19แล้วเพชรจาก 9,000 อ่ะจะเหลือ 4,000 อยู่แล้ว ขอหน่อย ปฏิเสธ สักทีเหอะขอร้อง
捨てたものまでまたつけてくれちゃって。本当にムカつくわね、あの変態科学者。
ไม่อยากนะ ขออีกสักตัวได้ไหมอ่ะ จะนะ rate 8% อะไรเนี่ย ออกอยู่ตัวเดียว โอ้ย อ่ะ20ละไป20ยังไม่ได้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ โอ้โห ขอเหอะ
今はただ
โอ้ยโคเซนอีกแล้วเหรอ
復讐のためだけに戦える。
じゃあ久しぶりにあれをやるか。俺様の。
แม่ คือว่าไม่มีตัวอื่นแล้วเหรอ ทำไมเหมือนตอนอิชิดะเลยอะ โอ้ตอนอิชิดะก็ออกแต่อิชิดะ3ตัวไม่มีตัวอื่นออกเลย เดี๋ยวมาใหม่นะ พักก่อนละ